อ้าวข่าวดีนะครับใครที่ต้องการจะย้ายทะเบียนบ้านเพื่อไปใช้สิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า ยังย้ายได้นะครับเพราะจะนับ เรื่องของการย้ายเนี่ยต้องย้ายก่อนลงทะเบียนลงทะเบียนดิจิตอลก็คาดว่าน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมมิฉะนั้นแล้วต้องย้ายก่อนเดือนกรกฎาคมนี่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนยังพอมีเวลาย้ายได้ครับหลายคนสงสัยว่าอ้าวพี่แล้วทำไมจะต้องย้ายล่ะเพราะว่ากฎเกณฑ์ของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทก็คืออนุญาตให้ใช้ในเฉพาะพื้นที่อำเภอซึ่งตัวเองมีทะเบียนบ้านอยู่ในนั้นบางคนเนี่ยทะเบียนบ้านก็คือชื่ออยู่ที่เชียงใหม่แต่ตัวเขาเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ภูเก็ตบ้างไปใช้ชีวิตอยู่พัทยาบ้างอ้าวฉันไม่ได้กลับบ้านเลยโอกาสที่ฉันจะกลับไปใช้ที่บ้านมันค่อนข้างยากมิฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ยังมีเวลาอ่ะย้ายได้จะย้ายจาก บ้านคุณไปอยู่ภูเก็ตหรือไปอยู่พัทยานี่ยกตัวอย่างนะก็สามารถทำได้ก่อนกรกฎาคมครับ ต่อมาพี่แล้วมันย้ายยังไงหนูอยู่ภูเก็ตหนูอยู่พัทยาหรือหนูอยู่จังหวัดอื่นง่ายนิดเดียวครับไปที่เขตหรือที่อำเภอสามารถย้ายได้หรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆย้ายผ่านแอปไทยดีก็ได้นะ แอปไทยดีหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะไทยดีหน้าตาเป็นอย่างนี้มีหรือยังอ่ะไม่มีก็ไปโหลดเราสามารถย้ายผ่านแอปพลิเคชันไทยดีได้ อ้าวถ้าเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันไทยดีแล้วเนี่ยมันจะเขียนเลยนะครับว่าระบบแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองกรอกเลขประจำตัวประชาชน ของเจ้าบ้านที่เราต้องการจะย้ายด้วยมิฉะนั้นแล้วการย้ายผ่าน แอปพลิเคชันไทยดี ทางเราต้องมีแอปไทยดีและเจ้าบ้านก็ต้องมีแอปไทยดีด้วยต้องมีแอปไทยดีทั้งสองฝั่งถึงจะย้ายได้นะครับ แล้วพอย้ายไปแล้วเนี่ยเจ้าบ้านก็ต้องเปิดแอปไทยดีเพื่อกดรับเราเป็นลูกบ้านด้วยนะไม่ใช่เราย้ายไปแล้วเฮ้ยเจ้าบ้านไม่รู้เรื่องเจ้าบ้านไม่รู้ตัวเลยไม่ได้กดรับนั่นหมายความว่าย้ายไม่สำเร็จนะจ๊ะ อุตส่าห์ลงทุนย้ายขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วฉันจะมั่นใจมั่นใจได้ยังไงว่าฉันจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทปลายปีนี้อ่ะถูกไหมก็ไม่เป็นไรมันต้องไปลุ้นอ่าใช้คำว่าลุ้นเพราะว่า หลายคนถามเยอะมากคนจนมีสิทธิ์ไหมข้าราชการมีสิทธิ์ไหมทหารตำรวจคนแก่คนพิการนู่นนี่นั่นหลากหลายอาชีพถามมาเขาจะมีสิทธิ์ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าฟังก่อนอยากให้ลบตรงสิ่งเหล่านั้นออกไปเพราะเพียงแค่คุณมีคุณสมบัติสามข้อนี้คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะมีสิทธิ์ได้เงินหมื่นนะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับกลุ่มสาขาอาชีพหรือไม่ได้เป็นคนแก่คนพิการแต่อย่างใดเพียงแค่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณต้องมีคุณสมบัติสามข้อนี้ หนึ่ง อายุสิบหกปี ต้องไม่เกินวันสุดท้ายของการลงทะเบียนก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่สามสิบกันยายนปีหกเจ็ด ไปบวกลบกันเอาเองนะ รายได้นับจากฐานภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือประมาณสักไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี อ้าว คนที่บอกว่าฉันไม่ได้เสียภาษี ก็อนุโลมว่าคุณรายได้ไม่ถึงครับ และก็มีเงินฝากบัญชีเงินสดนะ รวมกันทุกบัญชีแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาท ซึ่งหลายคนก็บอกว่า อ้าว ใช้ชื่อร่วมกัน ใช้ชื่อร่วมกันนะแล้วทำไงดีอ่ะ มีเงินฝากเกิน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะถามให้นะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยรัฐเขาจะนับยังไง ถึงต้องบอกว่าต้องไปลุ้นกันนะ ถ้าคุณสมบัติครบสามข้อนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินหมื่น ส่วนคนแก่คนพิการคนติดเตียงคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือฉันจะทำยังไงไม่เป็นไร เดี๋ยวรัฐเขาจะมีวิธีรอใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆเดี๋ยวรัฐเขาจะมีวิธีบอกเองนะครับว่าอ้าวตกลงให้คุณไปสมัครที่ไหนแล้วก็ให้ใช้ผ่านบัตรประชาชนจ้า พี่แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันใช้ผ่านแอปอะไรกันแน่งงไปหมดแล้ว อ่าหน้าตาของแอปทางรัฐโหลดเอาไว้ก่อน ย้ำว่าโหลดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณสักมิถุนาเนี่ยเขาจะบอกกะเองว่าจะยืนยันสิทธิ์นู่นนี่นั่นเขาจะบอกขั้นตอนมาเองโอเคไหมเพราะตอนนี้ระบบซูเปอร์แอปมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยโหลดรอไว้ก่อนโอเคนะ เอาบางส่วนบอกว่าพี่แล้วมันจะได้จริงหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังถามอยู่นะ รัฐบาลก็แถลงว่าได้แน่นอนแต่คนบางส่วนก็ยังบอกพี่มันจะได้หรือเปล่าเอาไม่รู้มันเป็นสิ่งอนาคตใครจะดามาอาดาว่าดิจิตอลวอลเล็ตได้กี่โมงหรือบางคนบอกไม่อยากใช้ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องโหลดหรือบางคนบอกอ่ะตั้งหน้าตั้งตาคือจริงจังมากกับการฟังไว้ฟังไว้นะโอเคไม่ต้องดราม่ากันเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากรู้ผมก็หาคำตอบมาให้นะครับ